พออินเดียปรับปุ๊บเนี่ยราคาเราดิ่งเหวมากเลยไม่ใช่ดิ่งเหวเฉพาะไทยนะครับต้องมองในมุมกว้าง นะครับปากีสถานเวียดนามพม่าลดหมดประเทศที่เป็นผู้ส่งออกข้าวนะครับ ราคาลดลงมาหมดแล้วลดในอัตราใกล้เคียงกับเราหมดนะครับ ข้าวปากีสถานลดลงมาตันหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้าที่อินเดียจะประกาศ กลับมาส่งออกใหม่เนี่ยมันมีข่าวแพร่มาตลอดว่าอินเดียจะ อินเดียจะอินเดียจะอินเดียจะกลับมาส่งใหม่ใช่ไหมครับเป็นเวลาร่วม2เดือนช่วง2เดือนนั้นน่ะตลาดทั่วโลก ตลาดข้าวทั้งหมดเนี่ย รับรู้แล้วค่อยๆปรับตัวลงมา ระดับหนึ่งแล้วและปรับลงมาคุณรู้ไหมครับปรับตั้งแต่ราคา630-40เหรียญ ปรับลงมาก่อนที่อินเดียจะมาประกาศเมื่อเดือนกันยายนเนี่ยนะครับที่จะมาประกาศ ส่งออกข้าวเนี่ย ปรับจนมาเหลือ560-70เหรียญละจาก630-40เหรียญใช่ไหมครับอันนั้นปรับจากเรียกว่าค่อยๆปรับลงมาเรื่อยๆจากการระวังตัว จนมาวันที่อินเดียประกาศ จะกลับมาส่งออกใหม่เนี่ยประกาศนโยบายอย่างชัดเจนวันที่28 กันยา หลังจากวันที่28 กันยาปุ๊บเนี่ย29 30 กันยาเนี่ยราคาข้าวภายในประเทศเราลง กระสอบละ150 บาทหรือตันละ 1,500 ทันทีข้าวสารนะ ไม่ใช่เรา ประเทศเดียว ประเทศปากีสถาน ก็ปรับลงมาลูกเป็นพันเหมือนกัน เป็นพันพันบาทตันเป็นพันพันบาทเหมือนกันนะครับเวียดนามเขาก็ปรับลงมาแต่ปรับไม่เยอะเท่าเราอาจจะปรับลงมาสัก600-700นะครับ พม่าก็ปรับลงมาเหมือนกันทุกประเทศต้องปรับลงมาหมดถ้าใครไม่ปรับก็ถือว่าขายไม่ออก ไม่ได้ขายถ้าการไม่ได้ขายเนี่ยร้ายแรงกว่าขายถูกอีกนะ พอมองเห็นภาพตัวนี้ไหมถ้าเราไม่ได้ขาย ถ้าเราไม่ปรับราคาลงมาไม่สามารถไปแข่งขันในต่างประเทศได้ปล่อยประเทศอื่นขายไปขายไปขายไปข้าวที่อยู่ในประเทศก็ตกค้างเป็นสต็อกอยู่ในประเทศก็จะเป็นตัวกดดันข้าวที่จะเก็บเกี่ยวฤดูใหม่ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวในเดือนหน้าเนี่ยพอเห็นภาพไหมครับ เราอย่าไปมองว่าโอ้ยเราปรับถูกปรับถูกไปปรับถูกทำไมถ้าเราไม่ปรับถูกข้าวเราไม่สามารถไปแข่งขันในต่างประเทศได้เราไม่สามารถระบายข้าวที่มีอยู่ในประเทศออกไปได้ข้าวที่เก็บอยู่ในตอนนี้ที่กำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่เล็กๆน้อยๆตอนนี้มันก็เป็นสต็อกรวมไปสมทบกับข้าวฤดูใหม่ที่กำลังจะออกก็ไปกดดันข้าวฤดูใหม่ให้ตกต่ำเกินกว่าความเป็นจริงที่ควรจะเป็น เราต้องมองภาพอย่างกว้างๆอย่างเป็นกลางผมเนี่ยในฐานะที่คนอยู่ในธุรกิจนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังต้องทำต่อไปผมมองเหตุการณ์ปีหน้าว่าเลวร้ายกว่าขณะนี้ราคา
เพราะว่าอะไร
ยังจะเลวร้ายกว่าขณะนี้นะครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับหนึ่งค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นส่งผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนเวลาขายข้าวแปรกลับมาเป็นเงินบาทได้เงินน้อยลง เงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ส่งผลให้ราคาเราไปแข่งขันในต่างประเทศได้ยาก นะครับ
ค่ะ
ต่อไปปัจจัยต่อไปก็คือ ปีนี้ผลผลิตทั่วโลกไม่ว่าเราไม่ว่า ประเทศคู่แข่งเราเช่นเวียดนามอินเดียปากีสถานพม่า ซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออก ผลผลิตเพิ่มขึ้น ไม่ลำพังแค่ประเทศที่เป็นประเทศที่เป็นผู้ส่งออกที่ผลิตได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นประเทศผู้บริโภคที่เป็นผู้นำเข้าก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับประเทศที่เป็นผู้ผลิตและส่งออกมีผลผลิตเพิ่มขึ้นก็จะต้องแข่งกันดั้มราคาเพื่อจะแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดมากขึ้นก็ต้องไปลดราคาขายในต่างประเทศถูกไหมครับ ขณะเดียวกันประเทศที่ผู้บริโภคซึ่งเป็นประเทศที่นำเข้าเมื่อมีผลผลิตมากขึ้นเขาก็นำเข้าลดลง กดดัน2ตัวเลยไหม
สองตัวเลย
ใช่ไหมครับ ตลาดที่เราส่งออกปีนี้ปีที่แล้วเราส่งออก 8.7 ล้านตันปีนี้เราคาดว่าปีนี้เราจะส่งออก 8.5 ล้านตันผมคาดว่าปีหน้าส่งออกได้ 6.5 ล้านตันก็เก่งมากแล้วครับ นะครับและการที่จะส่งออกได้ 6.5 ล้านตัน ปีที่แล้วส่งออก 8.7 ปีนี้ส่ง 8.5 นะครับคุณส่งแบบสบายๆขายแบบแอ๊กขายแบบเล่นตัวก็ยังได้ 8.5 ล้านตัน แต่ปีหน้าคุณจะส่งออกได้ 6.5 ล้านตันนะครับคุณรู้ไหมครับคุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากทุกวิถีทางทางการตลาดที่จะให้ได้มาซึ่ง 6.5 ล้านตัน และถ้าปีหน้าประเทศไทยส่งออกต่ำกว่า 6.5 ล้านตันนะครับบอกได้เลยครับ ข้าวเปลือกต่ำกว่าเกียร์ละ 7,000